สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์กับคุณครูปรียนุชสุขดาษกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนวัดอเนกดิษฐาราม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นนทบุรีเขต 2 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของการวัดความยาวโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้ นักเรียนสามารถวัดสิ่งของต่างๆ โดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานได้ค่ะ ว่าแต่ว่านักเรียนมีวิธีการวัดความยาวอย่างไรเอ่ย จะเหมือนกันกับคุณครูไหมนะ ถ้าเราอยากรู้เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ นักเรียนเห็นรูปอะไรไหมคะ ใช่แล้วค่ะ รูปนี้คือรูปดินสอนั่นเอง ส่วนข้างล่างเป็นลวดหนีบกระดาษนะคะ วันนี้คุณครูจะมาใช้ลวดหนีบกระดาษในการวัดความยาวของดินสอนั่นเองนะคะ ว่าแต่ว่าเราจะวัดยังไงเอ่ย เราจะรู้ได้อย่างไรว่าดินสอนั้นยาวเท่ากับลวดหนีบกระดาษกี่อันคะ นักเรียนอยากทราบไหมคะว่าคุณครูจะวัดยังไงเอ่ย เราไปเริ่มกันเลยนะคะ เราจะต้องวัดจากปลายของดินสออีกด้านหนึ่งไปยังปลายของดินสออีกด้านหนึ่งนั่นเองนะคะ ไปช่วยกันวัดกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าดินสอแท่งนี้ยาวเท่ากับลวดหนีบกระดาษกี่อันนะ ไปกันเลยค่ะ 1 2 3 4ดินสอแท่งนี้นะคะ ยาวเท่ากับลวดหนีบกระดาษ 4 อันนั่นเองค่ะ ถ้าเราให้ลวดหนีบกระดาษ 1 อัน ยาวเท่ากับ 1 หน่วยนะคะ ดังนั้นดินสอของเราก็จะยาวเท่ากับ 4 หน่วยนั่นเองค่ะ ค่ะ และรูปนี้นะคะก็เป็นรูปของกล่องดินสอและยางลบนั่นเองนะคะ เรามาช่วยกันวัดดีกว่าค่ะ ว่ากล่องดินสอมีความยาวเท่ากับยางลบกี่ก้อนเอ่ย วิธีการวัดก็เช่นเดิมเลยนะคะ วัดจากกล่องดินสอด้านหนึ่ง ไปยังอีกด้านของกล่องดินสอนั่นเองนะคะ เราไปช่วยกันวัดกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ากล่องดินสอจะยาวเท่ากับยางลบกี่ก้อน ไปกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 ใช่แล้วค่ะ กล่องดินสอกล่องนี้นะคะ มีความยาวเท่ากับยางลบทั้งหมด 5 ก้อนนั่นเองนะคะ ถ้าเราให้ยางลบ 1 ก้อน ยาวเท่ากับ 1 หน่วย ดังนั้นกล่องดินสอจะยาวเท่ากับ 5 หน่วยนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับรูปนี้เป็นกล่องสีไม้กับยางลบนั่นเองนะคะ เรามาช่วยกันวัดดีกว่าค่ะว่ากล่องสีไม้ยาวเท่ากับยางลบกี่อันเอ่ยใช่แล้วค่ะวิธีการวัดก็เช่นเดิมเลยนะคะ วัดจากด้านหนึ่งของกล่องสีไม้ไปยังอีกด้านหนึ่งของกล่องสีไม้นั่นเองค่ะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ 1 2 3 ค่ะสำหรับความยาวของกล่องสีไม้นะคะ เท่ากับยางลบ3ก้อนนั่นเองนะคะ ถ้าเรากำหนดให้ยางลบ1ก้อน เท่ากับ1หน่วย ดังนั้นกล่องสีไม้ของเราจะยาวเท่ากับ3หน่วยนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับรูปนี้นะคะ เราจะกำหนดให้แถบสีเขียวยาวเท่ากับ1หน่วยนะคะ ว่าแต่ว่านักเรียนพอจะบอกได้ไหมคะว่าเราดูแถบสีเขียวแล้ว ความยาวของกล่องสีน้ำนี้ ยาวเท่ากับแถบสีเขียวกี่อันเอ่ย เราไปช่วยกันนับพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 ใช่แล้วค่ะ ความยาวของกล่องสีน้ำนี้ยาวเท่ากับ 7 นั่นเองนะคะ ดังนั้นกล่องสีน้ำจะยาว 7 หน่วยนั่นเองค่ะ มาที่กล่องสีเทียนกันบ้างนะคะ เช่นเดิมค่ะกำหนดให้แถบสีเขียวยาวเท่ากับ 1 หน่วยนะคะ เรามาดูแถบสีเขียวกันเลยค่ะ และดูว่ากล่องสีเทียนยาวเท่ากับแถบสีเขียวกี่อันเอ่ย ไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 ใช่แล้วค่ะ กล่องสีเทียนนี้ยาวเท่ากับ 5 หน่วยนั่นเองนะคะ ค่ะ เรามาดูที่รูปนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรามีสมาชิกทั้งหมด 4 คนนะคะ ได้แก่ แตง ต่าย โต้ง และตามนะคะ สมาชิก 4 คนนี้จะมาให้เราวัดส่วนสูงนั่นเองนะคะ โดยกำหนดให้แถบสีน้ำเงิน 1 อัน ยาวเท่ากับความสูง 1 หน่วยนั่นเองนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าแถบสีน้ำเงินที่เขากำหนดให้มีทั้งหมดกี่อันเอ่ย 1 2 3 4 5 และ 6 นั่นเองนะคะ เราไปช่วยกันวัดความสูงของสมาชิกเราเลยดีกว่านะคะ เริ่มที่คนแรกนะคะ แตงนั่นเองค่ะ แตงสูงกี่หน่วยเอ่ย ดูแถบสีแดงได้เลยนะคะ แถบสีแดงหยุดลงที่เลข 4 นั่นเองนะคะ ดังนั้นแตงสูงเท่ากับ 4 หน่วยนั่นเองค่ะ ไปที่สมาชิกคนต่อไปของเรากันเลยดีกว่านะคะ นั่นก็คือต่ายนั่นเองค่ะ ดูที่แถบสีแดงได้เลยค่ะ สิ้นสุดที่เลข 6 ดังนั้นต่ายสูงเท่ากับ 6 หน่วยนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นโต้งนั่นเองค่ะ ดูที่แถบสีแดงได้เลยนะคะ สีแดงหยุดลงที่เลข 3 นั่นเองนะคะ ดังนั้นโต้งสูงเท่ากับ 3 หน่วยนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ เป็นตามนั่นเอง ดูที่แถบสีแดงเช่นเคยค่ะ หยุดที่เลข 4 ดังนั้นตามสูงเท่ากับ 4 หน่วยนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับรูปนี้นะคะ เรามีรถไฟทั้งหมด 4 ขบวนนั่นเองนะคะ คือรถไฟหมี รถไฟช้าง รถไฟเสือ และรถไฟสิงโตนั่นเองนะคะ เรามาวัดความยาวของรถไฟทั้ง 4 ขบวนกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ายาวเท่ากับกี่หน่วยเอ่ย โดยกำหนดให้แถบสีเขียว 1 แถบ เท่ากับความยาว 1 หน่วยนั่นเองนะคะ ไปวัดขบวนแรกกันเลยค่ะ นั่นคือรถไฟหมีนั่นเองนะคะ ยาวเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 1 2 3 4 5 6 รถไฟหมียาว 6 หน่วยนั่นเองนะคะ ไปดูขบวนต่อไปกันเลยค่ะ นั่นคือรถไฟช้างนะคะ ไปช่วยกันนับดีกว่าค่ะ 1 2 3 4 5 รถไฟช้างยาว 5 หน่วยนั่นเองนะคะ ต่อไปเลยค่ะ รถไฟเสือนะคะ รถไฟเสือยาวเท่ากับ 1 2 3 4 5 6 7 รถไฟเสือยาว 7 หน่วยนั่นเองนะคะ สุดท้ายค่ะ รถไฟสิงโต ยาวเท่าไหร่นะ 1 2 3 4 5 ใช่แล้วค่ะ รถไฟสิงโตยาวเท่ากับ 5 หน่วยนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับรูปนี้นะคะ เราจะมีตึกทั้งหมด 4 ตึกนั่นเองนะคะ มีตึก A ตึก B ตึก C และตึก D นะคะ ให้นักเรียนช่วยกันวัดความสูงค่ะ โดยกำหนดให้แถบสีน้ำเงิน 1 แถบ เป็นความสูง 1 หน่วยนั่นเองนะคะ เราไปเริ่มวัดกันเลยดีกว่าค่ะ ตึก A นะคะ มีความสูงเท่ากับ 1 2 3 4 5 ตึก A สูง 5 หน่วยนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ตึก B 1 2 3 4 5 6 7 ตึก B สูง 7 หน่วยนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ตึก C 1 2 3 4 5 ตึก C สูง 5 หน่วยนั่นเองนะคะ และสุดท้ายตึก D ค่ะ 1 2 3 4 ตึก D สูง 4 หน่วยนั่นเองนะคะ ค่ะ สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ในวันนี้นั้นนะคะ คือการวัดความยาวหรือความสูงของสิ่งต่างๆ อาจใช้สิ่งของที่มีความยาวเท่ากัน มาเป็นหน่วยในการวัด โดยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานนั่นเองนะคะ และการวัดความยาวของสิ่งต่างๆนะคะ เราอาจจะวัดได้จากปลายอีกข้างหนึ่ง ไปยังปลายอีกข้างหนึ่งนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ความรู้ของวันนี้นะคะ พบกันใหม่กับคุณครูได้ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ก่อนจากกันในคลิปนี้นะคะ คุณครูขอฝากให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ 11.2 หน้า 74 75 และ 76 ด้วยนะคะ